ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ ยี่สิบหก เครื่อง จอคอมพิวเตอร์ ยี่สิบเจ็ด เครื่อง แบตไฟสำรอง ห้า ตัว อุปกรณ์เสริม สิบเอ็ด ลัง และโทรศัพท์ สี่ เครื่อง เป็นของกลางที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนู เจ้าหน้าที่ศุลกากรแม่สอด ตำรวจฝ่ายปกครอง ตำรวจตชด และตรวจคนเข้าเมือง ยึดได้จากรถกระบะ บริเวณจุดตรวจร่วมบ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมโยงกับบ่อนพนันออนไลน์ เนื่องจากปลายทางการขนส่งอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ลังลังลังเล่นลังเปิดมาเลยเนี่ย คอมพิวเตอร์คีย์บอร์ด
ก็เลยขอยึดเอาไว้ตรวจสอบก่อน
ตู้เซฟอะไรเนี่ยเพียบเลย
ช่วงคืนที่ผ่านมาทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูร่วมกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปพบบุคคลต้องสงสัยกำลังขนย้ายกล่องพัสดุจากฝั่งเมียนมาเข้ามายังเขตไทย บริเวณบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
ที่ถ่ายหลายๆคลิป หลายๆหลายๆคลิปอ่ะ
แต่ว่าขณะแสดงตัวผู้ต้องหาทิ้งกล่องพัสดุทั้งหมดหลบหนีไปในความมืดค่ะ ตรวจสอบพบ ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง จอคอมพิวเตอร์ สี่ เครื่อง แบตไฟสำรอง สอง เครื่อง และอุปกรณ์เสริมอีก สอง ลัง แล้วก็มีสิ่งของอุปโภคบริโภคอีก เจ็ด ลังด้วย เจ้าหน้าที่แจ้งเบื้องต้นบอกว่าอุปกรณ์ที่ตรวจยึดน่าจะเชื่อมโยงกับบ่อนการพนันออนไลน์ และอาจจะเป็นการย้ายฐานดำเนินกิจการในพื้นที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมา ด้านตรงข้ามอำเภอแม่สอด จะไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ด้านตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วค่ะ